ครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับชาวสวนยางทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสิมาแนะนำวิธีการ ลับมีดกรีดยางนะครับ เป็นมีดที่ว่าเอา ใส่มาแล้วนะครับกรีดยางมา ก็สิมาลับไว้กรีดในมือต่อไปนะครับ มีดนี่เป็นมีดเจบงนะครับเจบง กลับมาเบิ่งครับวิธีการลับนะครับกันดับแรกเขาก็ต้องล้างมีดซะก่อนนะครับ เอามีดจุ่มน้ำหินจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็ นะครับลับมุกลับพุงด้านในก่อนนะครับ พุงด้านในอันนี้เป็นการ ทำความสะอาดหินทำความสะอาดมีดนะครับ มันจะมีคราบเศษยางเศษยางติดอยู่เราก็ทำความสะอาดก่อนวางหินระนาบนะครับ วางหินระนาบ ไปครับหน้ามีดนะครับ ปีกมีด ด้านในนะครับ วางหินระนาบนะครับทำความสะอาดขัดให้ขาวนะครับ ขัดให้ขาวให้เป็นตะเบิ้งนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับ ต่อด้วย ปีกมีดด้านนอกนะครับปีกมีดด้านนอก นะครับ เน้นย้ำนะครับต้องวางขนานนะครับกันสั้นสีเสียคมมีดนะครับต้องวางหินขนาน เอามือลูบเบิ้งนะครับบ่มีหม่องสะดุดถือว่าใช้ได้นะครับ พุงมีดด้านนอกนะครับ พุงมีดด้านนอก ขัดทำความสะอาดคือกันนะครับให้ขาว มันวาวนะครับ วิธีการลับมีดที่ใส่มาแล้วนะครับก็สิบ่ได้ลับด่วนหรอกครับเพราะว่ามีดมันก็ บ่ได้เสียหายอิหยังก็ โดยเฉพาะมีดที่ว่าบ่ เลื่อยบ่หักเลื่อยบ่บิ่นอิหยังแฮ่งลับง่ายครับใช้เวลาบ่เกิน5นาทีครับ มีดเล่มหนึ่ง ก็บ่เกิน5นาที นะครับต่อไปก็เป็นหินละเอียดครับที่ผมแต่งไว้นะครับแต่งไว้ หินละเอียดตัวนี้สิมาเอาคมนะครับ แต่งคมลับคมนะครับ ลับเอาคม วิธีการลับมีดนี่เราต้องลับ ด้านในนะครับลับด้านใน เอาคมจากด้านในนะครับ ด้านนอกเขาจิ ใส่หินละเอียด วางขนานกับมีดแล้วก็ลูบไปซื่อๆนะครับ ลูบให้มันบ่มีหม่องสะดุดละด้านนอก แต่ว่าการลับมีดจริงๆเราต้องลับจากด้านในอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นหินแต่งในหินละเอียดนะครับ หินละเอียดเบอร์ 1000นะครับผมแต่งมาเรียบร้อย เพื่อจะมาเอาเลื่อยเอาคมนะครับ ปีกมีดด้านในนะครับเอาคมปีกมีดด้านในนะครับ แต่ที่บ่ได้ลับหลายครับมีดที่เราใส่มา นี่ก็เป็นวิธีการเอาเดือยนะครับตวัดจาก ขวาไปซ้ายนะครับ ตวัดลงนะครับจากขวาลงไปซ้ายนะครับจากซ้ายลงไปขวานะครับ ไปหาปลายเดือยแล้วก็ล่องกลางนะครับ แต่งหินเราก็แต่งให้พอดีกับร่องเดือยนะครับ สั่นกันน้อยน้อยกว่าร่องเดือยจักหน่อยนะครับ เพื่อให้สิพลิกขวาซ้ายพลิกขวาได้สะดวกนะครับ แล้วก็มาเก็บคมด้านนอกนิดนึงอันนี้วางหินขนานนะครับ วางหินขนาน กับหน้ามีดนะครับ คันเฮาบ่วางขนาน ไปรัดกันกับข้างในนี่มีดเฮาสิบ่มีความคมนะครับ นะครับก็เอามือเช็คเบิ่งนะครับเช็คเบิ่ง เอามือเช็คเบิ่งมัน ลักษณะมันฝืดๆก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คปลายเดือยนะครับ เช็คตรงปลายเดือยนะครับปลายเดือยข้างเดือยซ้ายทั้งซ้ายข้างเดือยทั้งขวานะครับ ให้มันเกาะเล็บนะครับ จังสิผ่าน คันบ่เกาะแสดงว่าบ่ผ่านนะครับ แล้วเราก็ใส่ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับ เมื่อเราเห็นว่าเดือยเราผ่านแล้วนะครับก็ ผ้าเช็ดทำความสะอาด นะครับ หลังจากเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ เราก็จะเอามีดที่เราลับนะครับมาหมาดเขาเอิ้นหมาดนะครับวิธีหมาดมีด หมาดใส่ผ้านะครับแล้วผ้าลักษณะนี้ให้เป็นผ้ามันนะครับ ผ้ามันบ่ซั่นก็ผ้ายีนนะครับ ผู้ใดมีไขปลาวาฬก็เอาไขปลาวาฬถูไปที่ผ้าก่อนนะครับแล้วก็จั่งเอามีด ไปถูใส่ผ้านะครับ ในลักษณะนี้ผมเฮ็ดผมบ่ได้ใส่ไขปลาวาฬนะครับ ถ้าใส่ไขปลาวาฬก็ ผู้ใดมีไขปลาวาฬก็สิดีมากนะครับ เช็คเดือยอีกเทื่อนึงครับเช็คปลายเดือยข้างเดือยทั้งซ้ายข้างเดือยทั้งขวา ถ้าเกาะเล็บก็ถือว่าเป็นใช้ได้นะครับ คือผ่านนะครับน้ำยางไหลหมดมือนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนฝากกดติดตามนำเด้อครับ สวัสดีครับ